นับจากปีนี้เป็นต้นไป คนไทยจะได้อยู่กับสภาพอากาศที่ไม่รอมชอม ฝนตก 2-3 ชั่วโมง กลายเป็นมหากาพย์น้ำรอการระบายทันที ไม่ใช่เพราะฟ้าผิดฤดูกาลส่วนเดียว แต่เพราะแผนแม่บทการบริหารจัดการน้ำของประเทศไทยยังติดฤดูกาลของปี 2510 ที่มีแต่โครงการใหญ่ๆ สไตล์อ่างฝายคลองปูน เป็นความเข้าใจการจัดการน้ำแค่ในเชิงควบคุม ไม่ใช่การอยู่ร่วม ยังติดกับแนวคิดคลองลึกเท่ากับปลอดภัย และฝนมาก แนวทางคือต้องสร้างเพิ่ม แผนแม่บททรัพยากรน้ำแห่งชาติที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติปั้นขึ้นมาให้หน่วยงานของรัฐใช้เป็นกรอบการทำงานนั้น ดูเผินๆ เหมือนจะรอบด้าน แต่หากซูมเข้าไปดูจริง กลับพบว่ามันไร้ร่องรอยของการจัดการน้ำฝนในเมืองอย่างยั่งยืน แม้แต่ในเชิงกลยุทธ์ ทั้งๆ ที่นี่คือเครื่องมือจำเป็นอันดับต้นๆ ของโลกยุค climate change ที่ต้องการวิธีจัดการฝนที่ตก 100 มิลลิเมตรใน 1 ชั่วโมงโดยไม่ท่วมถึงหัวเข่า ในแผนแม่บททรัพยากรน้ำแห่งชาติ ไม่มีแม้แต่การระบุถึงแนวทางการจัดการน้ำฝนในเมืองอย่างยั่งยืน ไม่มีโครงสร้างกฎหมายสนับสนุนให้เมืองต้องมีพื้นที่ซึมน้ำ ไม่มีแผนเร่งรัดให้ท้องถิ่นเปลี่ยนภูมิทัศน์ให้รับฝนก่อนมันจะไหลท่วม นี่ไม่ใช่แค่การพลาดรายละเอียด แต่นี่คือการขาดจินตนาการเชิงระบบอย่างร้ายแรง